สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ที่สวน โคกหนองนานะครับ วันนี้ก็จะพามาดูความเปลี่ยนแปลง หลังจากขุดได้2 เดือน เนี่ยความเปลี่ยนแปลงแรกมีกระท่อม เถียงนาน้อย <laughs> ง่ายๆนะครับผมไว้นอนเล่น นี่ต้นจบกอยู่ข้างหลัง นี่ต้นกล้วยโตแล้วบางส่วน น้ำเราก็เหลือนิดเดียวนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันไม่ตก นี่ครับกล้วยนี่ก็ลงพวกมะพร้าวไปบ้างแล้วเนาะ นี่ครับมะพร้าว กล้วย ตะไคร้แล้วก็มีต้นอะไรไม่รู้ พ่อแกปลูกครับ ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่ นานๆจะมาดูทีจะมาช่วยปลูกบ้างนิดๆหน่อยๆนี่ก็จะเป็นการห่มฟางครับห่มไปนิดนึงกับ ไอ้ทางมะพร้าวที่เขาเหลาเอาข้างในออกแล้ว เนี่ยครับพอดีคนแก่แถวบ้านเขาเหลาดีกว่าเผาทิ้งเราก็เลยเอามาคุมไว้ นี่ครับ ตะไคร้เริ่มโตแล้ว นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม นี่ฝั่งนู้นก็เป็นสวนมันของลุง ของเราก็ขุดหมดแล้วเป็นโคกหนองนาไปแล้ว นี่เป็นบ่อแรกนะครับ ขุดได้2 เดือนแล้ว นี่ก็ต้นจบก บรรยากาศยามเย็น ต้นไม้นี่ก็มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราก็ไม่ขุดออกไม่อยากเอาออก นี่อันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ไว้ให้สว่าง ตอนแรกว่าจะให้ล่อแมลงครับแต่มันคง แมลงคงลงไม่ถึงน้ำเพราะว่าน้ำมันลด นี่น้ำเรา น้ำก็เหลือแค่นี้ครับ โคกหนองนา ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณที่ประมาณ6 ไร่ครับทั้งหมดที่ขุดไปเนาะประมาณ6 ไร่ งบประมาณประมาณ 80,000 บาท นะครับเป็นงานเหมาครับผม นี่อันนี้เป็นปุ๋ยที่เอามาไว้ใส่ปุ๋ยขี้ควายครับ นี่ทางนี้ก็ปลูก ไปแล้ว กล้วยกำลังสวยเลยมีพริกด้วย ฝนมันไม่ค่อยตกครับนี่ก็เป็นเทปน้ำพุ่ง เราใช้โซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำครับโซลาร์เซลล์ดูด ขึ้นมาแล้วก็ให้มันพุ่งใส่ นี่ก็ ปลูกทิ้งๆไปครับปลูก ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ นี่ก็ห่มฟางก็หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นนี่จะเป็นพวกเม็ดข้าวครับที่ขึ้น ตรงที่ห่มฟางเนาะ นี่ต้นกล้วยเริ่มสวยแล้ว นี่ข่าเพิ่งปลูกไปเมื่อกี้ แม่มาปลูก ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับเนี่ยเป็นทุ่งนาใหญ่เลย ครับ ตรงนู้นจะเป็นพวกบวบ ตรงนั้นจะ ดีหน่อยเพราะว่ามีน้ำรดพ่อแกเอาเทปน้ำพุ่งเดินไปเลย แล้วก็ ปั๊มโซลาร์เซลล์เป็นรถเข็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู มาลดไว้ เนี่ยครับ ความเปลี่ยนแปลง2 เดือน <laughs> ประมาณนี้แหละ เนาะนี่ตะไคร้ นี่บ่อลูกแรกนะครับผม นี่เลยบ่อลูกแรก ก็จะไปจะมีคลองไส้ไก่รอบสวนนะครับ นี่ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ไม่รู้จักภาษาไทยครับ รู้จักแต่ภาษาเขมร นี่ เป็นดอก อันนี้เป็น ถั่วลิสง เนี่ยครับ นี่ก็จะปลูกพวกมันพวกอะไรไปแล้ว เดี๋ยวมันก็คงจะโต มะพร้าวมันไม่ค่อยสวยครับ อันนี้มันเป็นมะพร้าวบ้านนะ มะพร้าวบ้านๆเรา นี่ มองไปฝั่งนี้ น้ำก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ออกแบบเองครับ วาดเอาแล้วก็ให้เขาขุด ตรงนู้นใต้ต้นจบกนู้นจะเป็นที่เก็บของ ทำแบบง่ายๆ น่ารักน่ารัก ล็อกได้ครับ มีกุญแจ ตรงนี้มันจะพัง เพราะว่าตอนแรก คนขุดเขาขุดเป็นคลองไปเลย แล้ว ผมว่าไม่อยากให้มันเป็นคลองไงครับ มันอยากให้น้ำมันอยู่เต็มบ่อก่อน แล้วค่อยต่อท่อลงมา แต่ว่า เขาขุดไปแล้วก็เลยเอาให้เขาเอาดินมาถมใหม่ มันก็เลยไม่แน่น เดี๋ยวก็จะทำ เดี๋ยวตรงนี้จะทำใหม่อยู่ เนี่ยครับ นี่จะเป็นคลองไปอย่างนี้ ที่มัน slope นะครับ นี่คลอง ฝนตกมาก็จะมีน้ำ ปล่อยหอยไปแล้ว เลี้ยงหอย หอยปูปลา ให้กบให้อะไรมันอยู่ นี่เป็นมะนาว มะนาว นี่ต้นแตงโมก็ ตายไปแล้ว เรียบร้อย แต่ว่าได้กินอยู่ครับ เป็นแตงโมยักษ์ เก็บไปแล้วเมื่อกี้ สวยมาก ลูกเดียว จะพาชมคลองฝั่งนี้ก่อน นี่เลย นี่ครับคลอง มันก็ปลูก ต้นไอ้นี้เนาะ ต้นหมาก ตายบ้าง รอดบ้างไม่เป็นไร ปลูกใหม่ เราเพาะเอง ส่วนมาก ต้นไม้ที่สวนนี่จะเพาะเองครับ เพราะว่าเราใช้งบประมาณในการขุดมาแล้ว เราต้องเพาะเองบ้างครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาเนาะ นี่ทุ่งนา คันนามันจะสูงมากครับ ประมาณเป็นเมตรอะ ใหญ่ด้วย ใหญ่ประมาณ2 เมตร เนี่ยครับ แม่แกอยากเลี้ยงปลาในนาข้าว นี่จะลึกมากเลยตรงนี้ นี่เป็นทุ่งนาหมดเลย นี่ต้นจบกใหญ่ ที่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ต้นไม้ก็จะเยอะอยู่ครับ เพราะว่าที่สวนฝั่งนู้นก็จะมีพวกต้นยางนาต้นอะไรเยอะแยะเลย ในตรงฝั่งนี้จะเป็นบ่อเก่านะครับ ที่มีไฟนู่นเป็นบ่อเก่า บ่อแรก ที่ตรงนี้6ไร่นี่เราไม่ได้เน้นบ่อให้ใหญ่มากนะเพราะว่า เน้นส่วนมากจะเป็นเน้นทำนามากกว่าบ่อก็จะมี3บ่อ แค่นั้นแหละบ่อไม่ใหญ่หรอกครับ นี่ก็จะมีคลองรอบๆนะครับคลอง เราจะปลูกพวกมะพร้าว ในสวนตรงนี้คือ จะปลูกแค่เป็นเน้นเป็นพวกของกินครับเนี่ยพวกมะพร้าวพวกอะไร รอบๆก็จะเป็นปลูกพวกต้นไม้ยืนต้นพวกยางนาไว้บังแดดทางนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกครับผม นี่จะเป็นท่อน้ำเข้ามาจากบ่อใหญ่ ที่มัน slope ครับที่มันไม่ได้เรียบครับผมนี่มันจะรกๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร กสิกรรมธรรมชาติรกบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร ตรงนี้จะเป็นผักหนามนะครับปลูกไปแล้วเดี๋ยวก็จะ เอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมาหว่านก็จะสวย ผักหนามเอาไว้ห่อหมก ทางนู้นจะเป็นคลอง สาธารณะนะครับมันไม่มีน้ำหรอกเพราะว่ามัน ที่ขั้นคลองมันหักหมดแล้ว เดี๋ยวว่าจะเอารถมาลง ปิดไว้เพื่อเอาน้ำไว้ใช้ เดี๋ยวมีงบก่อน นี่จะเป็นกล้วยนี่จะรกมากเลยครับนี่ ถั่วลิสงรอบนี้ เนี่ยสายเทปน้ำพุ่งเราก็จะมีตลอดนะครับมีแทบทุกที่ครับ เอาไว้ รดน้ำแบบไม่ต้องตักใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ใส่มันเลย นี่เป็นมะพร้าว นี่ทุ่งนาของเรา ครับ นี่เป็นถั่วลิสง เยอะเยอะมาก คลุมดินไว้ นี่ครับตามธรรมชาติเนี่ยครับ พึ่งพาอาศัยกันไปทั้งหญ้าทั้งอันนี้ ได้ยินเสียงเขียดไหมนี่เป็นช่วงเย็นๆนะครับ เสียงเขียดร้องปลูกตะไคร้ปลูกข่าปลูกอะไร เต็มไปหมดนี่จะเป็นบ่ออีกลูกหนึ่งครับ บ่อลูกที่สอง นี่ น้ำไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ปิ่มๆนี่ครับ ที่ทุ่งนาของเราลึกมาก เอาไว้เลี้ยงปลา นี่อันนี้เป็นบ่อ ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะครับมันจะลาบมันจะ slope มาตรงนี้เป็นที่ลุ่มอยู่แล้วก็เลยทำเป็นบ่อไปเลย เนี่ยคันนาใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ครับทุ่งนาเน้นเป็นนามากกว่า นาจะใหญ่ๆหน่อย เพราะว่า เราต้องทำข้าวไว้ก่อน ไม่มีข้าวกินนี่แย่เลย นี่บ่อนี้จะเป็นเลี้ยงหอยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะพามาดูว่าเลี้ยงหอยอะไร นะครับ คลิปนี้จะดูสวนไปกัน เพราะว่ามันต้องลงไปข้างล่าง มันจะยาวไป นี่ครับ นี่จะเป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ปั๊มนี้ก็เคยลงคลิปไปแล้ว อยู่ 2-3 คลิป เนี่ยครับที่ใช้กับเทปน้ำพุ่งอะไรไปไล่ๆดูครับผมมีหมด มีรายละเอียดปั๊มอยู่ครับว่าใช้อะไรยังไง นี่ก็ทำเองครับผม นี่เป็นรอบๆครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อเล็กครับ เอาไว้เลี้ยงปลา เป็นเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงกบนะเดี๋ยวดูก่อน พอดีว่า ดินขุดจากบ่อแล้วมันไม่พอไงครับ ก็เลยออกแบบไปเพิ่มอีก ที่จริงมันไม่ได้อยู่ในแบบหรอก แต่ก็เพิ่มไป ว่าให้มันเป็นบ่ออย่างนี้ไปไม่เป็นไร น้ำมันจะไหลมาจากต้นจบกต้นนู้นนะครับ พอมันเข้าทุ่งนาตรงนี้ปุ๊บ มันเต็มบ่อแรกครับป่ะ เข้าทุ่งนาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไหลมานี่ ปึ๊บ ไหลนี่ แล้วก็เข้าทุ่งนาข้างล่างนู้น เพราะมันเป็นที่ slope ไง ข้างล่างนู้นนะครับ เนี่ยจะเป็นทุ่งนานี้ ส่วนทุ่งนาตรงนี้ก็จะมีตรงถังสีฟ้าๆนะครับ มีท่อออกมา น้ำก็จะไหลเข้า คือน้ำเต็มบ่อแรกนะครับ มันจะไหล ผ่านมานี่หมดเลย นี่มันก็เย็นมากแล้วนะ นี่เลย มันจะรกรกหน่อย ไม่เป็นไร ตามสภาพ ฟังเสียงเขียด นี่เป็นบ่อลูกที่สองครับ นี่เลย เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆเลยครับผม จะยาวหน่อยเนาะ นี่ก็เป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับ ทุ่งนานี้จะไม่ได้ปั้นคันนาใหญ่นะ อันนี้คือวางแผนได้ว่า ไว้ว่าเดินปลูกหญ้าหน่อยให้มันหญ้ามันเตี้ยๆเราก็ตัดสวยๆแล้วก็เดินไว้เดินถ่ายรูปเวลาข้าวออกรวงอะไรเงี้ย นี่ถ้ามันทางนี้มันจะใหญ่ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาเล็ก ทำเป็นเล็กๆนะครับ ตามพื้นที่เพราะว่าที่เรา slope ที่เราไม่เท่ากัน ถ้าเรา จะทำให้มันเท่ากันหมดเรียบเหมือนแถวภาคกลางมันก็ จะเปลืองงบนะครับในการขุดมันใช้เวลา หรือถ้าเราอยากได้เรียบเราก็เอารถมาดันก็ได้ แต่ว่ามัน slope มากเลย ก็เอาตามสภาพมาครับ ตามพื้นที่ นี่ครับ บ่อน้ำนี่เลี้ยงหอย เดี๋ยว คลิปหน้าพาไปดู นี่ต้นสะเดาของเก่าเอาไว้ นี่เป็นจอมปลวก นี่ก็ปลูกด้วยกันเลยครับ นี่ มะนาวกับมะละกออยู่รวมกัน นี่มะเขือพวง รกมาก แต่ว่ามีลูกด้วย <laughs> นี่ครับสะเดา แมงกิน โอ้มันไม่โฟกัสเนาะ ไม่เป็นไร ปล่อยมันตามธรรมชาติแบ่งๆกันกิน นี่ครับพอลูกที่สองนู่นของมาจากทางนู้น แล้วก็ไหลมา เดี๋ยวตรงนี้ว่าจะ ทำเป็นที่คั่นน้ำอีกที่หนึ่งให้มัน สูงๆ จะได้น้ำเยอะๆหน่อย นี่จะเป็นคลองเนี่ยครับ คลองไปทางนี้เลย ที่มันจะ slope ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ปลูกกล้วยหมดแล้ว นี่ครับ นี่ก็ต้นอะไรไม่รู้เอาไว้ไม่ได้ตัดทิ้ง รอบๆอันนี้เป็นคันนาก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยากเลี้ยงปลาในนา นี่เป็นยูคานะครับเดี๋ยวปีนี้ก็จะตัดออกแล้วก็ ปลูกพวกต้นยางนาต้นอะไรให้รอบให้หมดเลย ต้นไม้ก็เพาะไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่เพาะไว้นะครับ เราเพาะเองครับ หาต้นไม้ที่มัน อยู่แถวบ้านเราเนี่ยครับมันง่ายประหยัดด้วย นี่ต้นมะพร้าว เราก็จะได้ซื้อไปพวกมะพร้าวพวกอะไรกล้วยแล้วก็ไป ขอเพื่อนบ้านมา พันธุ์อะไรก็ช่าง ปลูกไปเถอะ ข่าตะไคร้ก็มีทั้งข่าเหลืองข่าอะไรปลูกมั่วไปหมดครับ นี่หญ้ามันจะรกหน่อยไม่เป็นไร คลองก็รอบๆเลยครับ มันจะยาวหน่อยนะเพราะว่ามัน นี่ก็เย็นแล้วมันจะมืดๆนิดนึง เนี่ยครับนี่ก็ลงไอ้ บัวแดง เอาไหลมันมาปลูกเขาเรียกไหลหรือเปล่าที่เป็นหัวกลมๆ นี่ครับ นี่มันจะสโลปมาตรงนี้ แล้วก็จะไปทางนี้คลองก็จะรอบนั่นเป็นสวนอีกของคนอื่น นี่ท่อน้ำท่อไว้ระบายน้ำจาก ตรงนี้ครับ จากทุ่งนานี้มาใส่คลอง นี่เราก็เอาไว้หมดเลยนะครับผมจอมปลวกอะไรเอาไว้หมด เอาไว้ให้ลูกหลานดูอย่าไปขุดทิ้งมัน นี่คลองก็จะโค้งไปตาม รูปจอมปลวก เนี่ยครับของรอบเลย ทุ่งนานี่ยังไม่ทำนานะครับ ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวรอดูว่าจะหว่านหรือจะดำดี แต่น่าจะหว่านนะครับปีนี้มันไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาด้วย เพราะผมก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอยู่ไกล เนี่ยครับ ทุ่ง คันนาเราจะไม่ใหญ่เอาไว้เดินถ่ายรูป ช่วง ข้าวออกรวงสวยๆ <laughs> นี่คลองเรามีน้ำนะครับมีเขียดมีอะไรเต็มเลย นี่ครับ ก็มีกบด้วย ปีนี้ก็จะยังไม่ให้ใครมาจับ นะครับจับพวกกบพวกอึ่งอะไรเนี่ยที่สวนจะปล่อยไว้ให้มันแพร่พันธุ์กัน นี่ครับ จะปลูกมะพร้าวนะครับรอบๆเลย มันจะไปแบบเร็วๆหน่อยเพราะว่ามันมืดละ นี่คันนา ส่วนมากจะเป็นทุ่งนาครับบ่อก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า ในสวนนี่มัน มีบ่อเยอะแล้ว มีบ่อใหญ่1บ่อแล้วก็บ่อที่ขุด ตรงที่6ไร่ตรงนี้อีก3แล้วก็บ่อเล็กข้างบนอีก2บ่อครับ คือเก็บน้ำฝนแทบทุกเม็ดที่หล่นในสวนนะที่ตกในสวน เก็บไว้ เอาไว้ใช้หน้าแล้งนี่ น้ำตรงนี้ก็จะเต็มเลย มันจะสโลปมาจากทางนู้นเนาะปื๊ดแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ไม่ขุดกันไว้ ตรงนี้เนี่ยครับ จะพาดูคลอง นี่คลอง มันก็พังบ้างอะไรบ้างครับมันตามสภาพนี่ก็อยู่คาเดี๋ยวก็จะตัดออกให้หมด ตัดไว้ทำพวกโครงสร้างพวกกระท่อมพวก ที่อยู่อาศัยครับทำได้อยู่ ใช้ดีใช้ดี นี่ก็เป็นกระบวยเอาไว้ ตักน้ำรถมะพร้าวนะครับเพราะว่ารถเข็นโซลาร์เซลล์เราเข็นมาไม่ได้ครับมันติดอยู่คาฝั่งนู้น ทางนี้ก็มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มันลำบากด้วยครับเข็นมาไกลเกิน เพราะว่าเราปลูกแค่มะพร้าวฝั่งนี้ เนี่ยครับ มะพร้าว นี่เลยบัว ตรงนี้ก็จะเป็นคลองครับมันจะใหญ่หน่อยเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นดินทราย ตอนขุดก็มันก็พังเราก็เลยตามสภาพครับใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไร อาจจะไม่เว้าไม่โค้งเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ มีน้ำเก็บน้ำได้ก็โอเคแหละ ตามงบแหละครับมัน <laughs> นี่ก็เนี่ย นี่ทางนู้น มีเสียงกบเสียงเขียดด้วย นี่คันนา เราก็จะเดิน ตามคันนาไป ทุ่งนาก็เล็กๆครับ เป็นขั้นเป็นขั้นไป น้ำมันจะไหลมาจากตรงนู้นเข้านา เข้าเต็มนี่แล้วก็ไปนี่ไปนู่นไปนู่นไปนู่น พอดี ตามสภาพพื้นที่ครับ ว่าออกแบบเองเราก็จะรู้ว่าน้ำไหลไปจากทางไหนบ้าง นี่จะเป็นบ่ออีกลูกหนึ่งครับ บ่อนี้ก็รูปอะไรก็ไม่รู้ครับวาดเองด้วย เขาก็ขุดตามที่เราวาดแล้วครับ นี่บ่อนี้ปล่อยปลานิลไปแล้ว1,000 ตัวเป็นปลานิลแปลงเพศ นี่น้ำบ่อนี้น้ำมันจะออกเองครับน้ำมันซึม ก็ได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอดูฝนตกหนักๆให้น้ำเต็ม บ่อนี้น้ำเต็มก่อนนะครับมันถึงจะล้นตรงนี้ไป นี่ ส่วนมากจะเก็บน้ำฝนในที่ครับไม่ได้เอาไหลมาจากทางอื่น เพราะว่ากลัวจะเป็นพวกสารเคมีอะไรเยอะเงี้ย นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ นี่จะเป็นท่อสีฟ้าๆเอาไว้ให้น้ำลงไปทางทุ่งนา ตรงนี้ว่าจะเลี้ยงกบกันนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวจะเอาตะข่ายหรืออะไรมา ล้อมแล้วก็เลี้ยงกบ เนี่ยครับอากาศ เย็นๆบ้านนอกสกราวนะครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นการ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวจะมาให้ดูครับ คลิปหน้ากันคลิปหน้ากัน คลิปนี้มันเย็นแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับ นี่เอามายังไม่ได้ห่มเลย ทางมะพร้าวเยอะแยะเลย ไปขอเข้ามาครับ พ่อไปขอเข้ามา นี่บ่อนี้ นี่เป็นบ่อลูกที่3ครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เนาะ เนี่ยครับ ไม่รู้ขนาดนะ เพราะว่าเขาขุดตามรูปที่เราวาดไป ตามพื้นที่ด้วยครับ ให้คนขับรถเขาจะรู้ว่า ถ้าขุดใหญ่บ่อมันจะมีที่ไว้ดินหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาดูออก ให้เขาจินตนาการของเขาเอง เราแค่ออกแบบนี่ครับ นี่ก็เย็นแล้วเนาะ นี่ก็ต้นไม้ ก็เอาไว้หมดเลยทุกต้นว่าฟ้าแลบแล้ว ครับผม วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้าก็ จะพามาดู การเลี้ยงหอย นะครับ หอย แล้วก็ พามาดู ความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ จะกลับมาดู กลับบ้านมาก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาไปดูพวก ต้นไม้ด้วยเนาะ ที่เพาะไว้ เพราะว่าเราจะเน้น ปลูกเองเพาะเอง นะครับ มันจะประหยัดต้นทุนแล้วด้วย ครับ นี่ตอนเย็นๆ บรรยากาศแบบนี้เลย นี่ก็ โอ้โห ยาวมาก 20 นาทีเลย เนี่ยครับ 2 เดือนได้แค่นี้ แค่นี้ก็ดีแล้ว ดีกว่าเราปล่อยทุ่งนาไว้โล่งๆครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่หญ้า นี่ก็พอได้ กินปลา นี่มีปลาซิวเยอะมาก เดี๋ยวจะมาจับปลาซิว ไปหมก ครับผม วันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ